สภาองค์การผู้บริโภคเนี่ยคุณพี่สาลีอ๋องสมหวังนี่เขาเคยมีการประชุมเรื่องนี้กับสปสช.และก็เรียกร้องกันมาก่อนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะกุมภา66บอกว่าช่วยกำกับช่วยกำชับทีเถอะอย่าให้สถานพยาบาลวันนี้ของเอกชนเนี่ยคลินิกของเอกชนสถานพยาบาลเอกชนไม่ถูกร้องท่านเชื่อป่ะ เขาไม่กล้าเรียกเก็บ เดี๋ยวเกิดเรียกเก็บสปสช.ถอนสิทธิ์ แต่สถานพยาบาลของรัฐนี่เรียกได้เรียกเอา เวลาไปนอกเวลาก็เรียก ผู้ป่วยเจ็บป่วยกลางค่ำกลางคืนเสาร์อาทิตย์ก็บอกว่าต้องมาใหม่วันจันทร์มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับท่านครับ ผมต้องนำเรียนเรื่องนี้ท่านไปที่คุณหมอทวีสินด้วยวิษณุโยธินคุณหมอครับท่านเป็นรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นโฆษกฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับท่านประชาชนเขาร้องมาเยอะจริงๆและผมไม่ได้พูดออกปากเปล่าท่านครับไปดูใน TikTok ที่ผมทำให้ดูและท่านไปอ่านคอมเมนต์ได้เลยและชาวบ้านว่าไงแล้วสิ่งที่ชาวบ้านว่ามันอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขนะท่านนะ ช่วยชาวบ้านทีเถอะครับ ผมก็จำเป็นต้องตั้งกระทู้ถามทางนี้ครับไม่รู้จะถามไปทางไหนครับแล้วก็ได้คุยกับคุณหมอเจเดชคุณหมอเจเดชก็ชัดเจนมากครับว่าท่านเองนั้นยกระดับการให้บริการบัตรทองมาอย่างดีที่สุดในเวลานี้เท่าที่จะทำได้แล้วก็ยกต่อไป นะครับแล้วก็อยากฝากคุณหมอเจเดชธรรมทัตอารีว่าคุณหมอครับเวลาท่านนำร่องเนี่ยอย่านำร่องแต่ในกรุงเทพกับปริมณฑลมันชอบนำร่องแถวนี้ทุกทีเลยอะ คนต่างจังหวัดนะมันควรจะไปถึงแล้วภายใต้เทคโนโลยีปัจจุบันอินเทอร์เน็ตมันไปถึงแล้ว คนต่างจังหวัดควรพบหมอออนไลน์มากกว่าคนกรุงเทพซ้ายก็เจอขวาก็เจอหน้าหลังเจอ คลินิกสถานพยาบาลเต็มไปหมดแต่คนต่างจังหวัดต้องออกจากหมู่บ้านแต่เช้ามืดไปอำเภอไปจังหวัดไปทั้งวันไปกลับทั้งวันถ้าเจอหมอออนไลน์ได้มันจะดีไหมล่ะเพราะทุกวันนี้ท่านทำให้เจอหมอออนไลน์และจ่ายยาแบบออนไลน์ท่านส่งไปถึงบ้านได้ฝากท่านด้วยสปสช.ขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ไม่ต้องนำร่องทดลองกันเฉพาะในกรุงเทพกับ5จังหวัดปริมณฑลแล้วฝากทางกระทรวงสาธารณสุขว่าช่วยกำชับทีเถอะครับโดยเฉพาะสถานพยาบาลสถานการแพทย์ของรัฐที่ยังเรียกเก็บส่วนต่างบัตรทองจากประชาชนคนยากคนจนกันอยู่เนี่ยนะครับว่า เลิกเก็บได้แล้วแล้วก็ยกระดับการให้บริการให้สมกับที่ชื่อว่าบัตรทอง30 บาทครับคุณผู้ชมครับ